สวัสดีค่ะ พบกับน้องฟ้าพระเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะคะ เราพบกันใน อี พี ที่ หกร้อยสิบหก แล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดีสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ให้ช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆอีกเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สามสิบ รายการนะจ๊ะ เราเปิดราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอคนพร้อมรับ ส่วนพี่ๆสะดวกโอนก็มีส่วนลดนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็ คิดค่าขนส่งตามจริงนะคะสำหรับในพื้นที่ห่างไกลค่ะพี่ๆ และวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาแจ้งปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลขสอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมนะคะพี่ๆและอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์ เดิมนะคะพี่ๆพระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะสองช่องทางเดิมเลยหรือพี่ๆจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะจ๊ะอ่ะแล้วก่อนชมคลิปนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะเริ่มที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆรายการที่หนึ่งค่ะเห็นไหมคะขยับกล้องนิดนึงนะคะใกล้ไปนิดนึงค่ะสำหรับพี่ๆที่สะดวกแอดไลน์นะคะสามารถขอภาพเพิ่มเติมนะคะที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะยังไงก็กดลิงก์ใต้คลิปนะคะพี่ๆจะสามารถแอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงโดยไม่ต้องพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ให้ยุ่งยากนะคะรายการที่หนึ่งค่ะพระสมเด็จรายการที่หนึ่ง สองร้อยบาทเจ้า รายการที่สองค่ะขอบนะคะด้านหลังหมายเลขสองนะคะสองร้อยบาทจ้ะต่อมานะคะหมายเลขที่สามด้านหลังนะคะรายการที่สามค่ะสองร้อยบาทจ้ะวันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะ สองร้อยบาทนะคะ รับประกันตรงปกนะคะ พี่ๆช่องเราพระตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ หมายเลขที่ห้าค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ๆก่อนปิดพระนะคะ ระบุหรือว่าหมายเลขให้ถูกต้องก่อนนะคะด้านหลังหมายเลขห้าค่ะ สองร้อยบาทจ้ะ ต่อไปหมายเลขที่หกค่ะด้านหลังนะคะหมายเลขหกค่ะ สองร้อยบาทจ้ะ ไปต่อรายการที่เจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะ สองร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขแปดค่ะรายการที่แปดนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ ไปต่อรายการที่เก้านะคะ วันนี้เนื้อเก่ามากเลยนะคะ พระสมเด็จด้านหลังค่ะหมายเลขเก้าค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ต่อมาหมายเลขที่สิบค่ะ เวลาพี่ๆปิดพระนะคะ รบกวนอย่าปิดใต้ใต้คลิปนะคะ อย่าคอมเมนต์ปิดใต้คลิปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปิดไม่ทันนะคะ แม่ค้าไม่เห็น ต้องแอดไลน์นะคะ หรือว่าโทรนะจ๊ะ รายการที่สิบค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ ดูไม่ทันยังไงพี่ๆสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ สองร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสองนะคะ หมายเลขที่สิบสองค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ สองร้อยบาทจ้ะ เวลาแคปภาพหน้าจอนะ พี่ๆรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปสิบสามค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่สิบสามนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ไปต่อที่หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่สิบสี่นะคะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อเลยนะคะ ที่สิบห้านะคะ เป็นพระผงนะจ๊ะ กรูวัดท่าเรือค่ะ พี่ๆนครศรีธรรมราช เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยนะจ๊ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สิบหกนะคะ เป็นขุนแผนค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ คุณแผนค่ะ สองร้อยบาท อ่ะ ที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ คล้ายๆพระซุ้มก่อนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ลองพี่ๆพิจารณาได้นะจ๊ะนี่นะคะ พระเนื้อดินนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะจ๊ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ พี่ๆ เนื้อเก่ามากค่ะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ พิจารณาให้ดีตอนที่แม่ค้าส่องนะจ๊ะ โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ เนาะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์จ้ะหมายเลขที่สิบแปดนะคะ หมายเลขที่สิบแปดค่ะ สองร้อยบาทนะจ๊ะ หมายเลขที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้า หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะจ๊ะ เป็นเนื้อผงสีขาวนะคะพี่ๆสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นพระ อ่า เรียกอะไรจ๊ะ ท่ากระดานหลวงปู่เผือกค่ะ พี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญแล้วนะจ๊ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้า หลวงรุ่นที่หนึ่งนะคะ เหรียญรุ่นหลวง ขออภัยค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ หลวงปู่สุขค่ะ รุ่นหนึ่ง วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ไปต่อเลยยี่สิบสองนะคะ เหรียญหล่อค่ะหลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อย ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่เพิ่มนะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะจ๊ะ วัดกลางบางแก้วค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อไปเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ พระสังกัจจายนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นทองเหลืองรมดำนะคะ พี่ๆใต้ฐานมีจานนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าส่องให้ดู นี่นะคะ มีรอยจานที่ใต้ฐานนะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระสังกัจจายเนื้อทองเหลืองรมดำนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปต่อยี่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดจ้ะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบห้า สองร้อย บาทจ้ะ ยี่สิบหกค่ะ พระพิฆเนศเนื้อโลหะจ้ะ หมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะ สองร้อยบาทจ้า พระพิฆเนศนะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกจ้ะ ปลายทางขอคนพร้อมรับนะคะ พี่ๆไม่พร้อมอย่าเพิ่งสั่งปิดนะจ๊ะ ขอคนพร้อมรับนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ ส่งหมดนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ แม่ค้าขอคิด ค่าส่งตามจริงสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลวงพ่อจงนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไป ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระพุทธรูปหล่อค่ะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะ เราคิดค่าขนส่งตามจริงสำหรับพี่ๆที่พื้นที่ห่างไกลนะจ๊ะ แม่ ถ้าเกิดว่าคนไหนพื้นที่ห่างไกลเดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งนะจ๊ะ เพราะว่าบางทีน้องขนส่งเขาก็แจ้งแม่ค้ามานะ แต่รับประกันเราส่ง โอนเงินได้รับผ้าชัวร์เราส่งทุกวันนะคะ เราส่งแน่นอนนะคะ อยู่ป่าอยู่เขาเราส่งเพนะคะ อยู่ทะเลเราส่งถึงเกาะเต่าไปเลยค่ะพี่ๆ นี่ใต้ฐานนะจ๊ะพี่ๆไม่ทราบที่นะ ถ้าไม่ชัดเจนสามารถขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะจ๊ะ เป็นพระพุทธรูปหล่อนะคะ พี่ๆสวยนะคะ พี่ๆนี่องค์จริงสวยมากเลยแม่ค้าบอกเลยนะคะว่า คือหลายองค์ที่แม่ค้าส่องให้ดูเนี่ย ถ้าพี่ๆเห็นองค์จริงคือสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆถูกใจแน่นอนค่ะ แต่ว่าพิจารณาให้ดีก่อนปิดแล้วกันนะ หมายเลขที่ ยี่สิบแปด จะ สองร้อยห้าสิบนะ ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ยี่สิบเก้า ค่ะ ก็เป็นพระกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่ๆ เนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลวัดช้างให้ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ กิ่งดังนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการสุดท้ายของเราหมายเลขที่ สามสิบ เป็นรูปหล่อเจ้าคุณศรีนะคะ เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อย เลี่ยมสวยนะคะ เป็นเลี่ยมเก่านะคะ วัดอ่างศิลาจากพี่ๆจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นเลี่ยมเงินเก่านะคะ ปีศูนย์เจ็ดจะสองพันห้าร้อยเจ็ดนะจ๊ะ นี่นะคะ เลี่ยมเงินเก่านะคะ รูปหล่อเจ้าคุณศรีนะคะ วัดอ่างศิลาค่ะ พี่ๆ เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ ด้านหลัง สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ เลี่ยมด้วยเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมด้วยเงินเก่านะคะ ไม่ชัดเจนประการใดต้องขออภัยนะจ๊ะหรือพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะหมายเลขสามสิบ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับรูปหล่อเจ้าคุณศรีนะคะวัดอ่างศิลาค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี นะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าจะลงวันเว้นวันบ้างนะคะช่วงนี้แม่ค้างานเยอะค่ะพี่ๆก็เลยต้องแบบว่า เอ่อลงวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ไงเอ่อก็ขออภัยสำหรับพี่ๆที่รอชมคลิปแม่ค้าด้วยนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์น่ารักๆให้แม่ค้านะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมใน อี พี ที่หกร้อยสิบหกนะคะไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ